สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียน ฝึกทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เรื่องของการนับเวลานะครับ เราไปดูว่าแบบฝึกหัดวันนี้เป็นยังไงนะครับ แบบฝึกหัด สี่จุดสี่ เขียนแสดงแนวคิดและคำตอบในช่องว่าง ตัวอย่าง ป้าเริ่มอบขนมเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ป้าใช้เวลาอบขนมเท่าใด ทีนี้ก็จะมีแนววิธีการคิดที่แตกต่างนะครับ หลังจากที่เราได้คิดแบบลบกันมาใช่ไหม เอาเวลาที่มากกว่านี้ไปลบออกใช่ไหม แต่ทีนี้จะใช้วิธีในการเขียนเป็นภาพแบบนี้นะครับ ก็ให้เป็นเริ่มต้นนะครับ แปดนาฬิกาสิบห้านาที แปดนาฬิกาแล้วก็ต่อไปจะเป็นเวลาเท่าไหร่หลังจาก แปดนาฬิกาแล้วก็ เก้านาฬิกานะครับ เขียนเป็นความห่างเป็นชั่วโมงนะครับอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาขีดจาก แปดนาฬิกามาถึง เก้านาฬิกานี้ใช้เวลากี่นาที แปด แปดนาฬิกาสิบห้านาทีมาถึง เก้านาฬิกานี้ใช้เวลากี่นาทีครับ จาก แปดโมงสิบห้านะครับ ก็จะใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับ เพราะ หนึ่งชั่วโมงมันมี หกสิบ นาทีใช่ไหม นี่ก็เอา สิบห้า นี้มาบวกกับ สี่สิบห้า มันก็จะเป็น หกสิบ มันก็จะเป็น เก้าโมงพอดี จากนั้นป้าก็ยังอบขนมต่อมาจนถึง เก้านาฬิกาสิบนาทีก็ทำเป็นส่วนส่วนโค้งให้เราเห็นชัดว่าเป็น สิบ นาทีก็จะส่วนเล็กกว่า สี่สิบห้า ใช่ไหม นี่ ทีนี้ก็จะได้คำตอบว่าป้าใช้เวลาอบขนมก็ สี่สิบห้า นาที บวกกับ สิบ นาทีเป็น ห้าสิบห้า นาที เพราะใช้เวลาจากนี้มาถึง เก้าโมง และจาก เก้าโมงมาถึง เก้าโมงสิบ นาทีนี้ก็เอา สอง ตัวบวกกันได้ ห้าสิบห้า นาที อย่างนี้ก็จบแล้วนะครับนักเรียน อ่า เขาทำเป็นแผ่นภาพมาให้เราทำง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ นะเรามาดูนะครับ ข้อ ข้อหนึ่งที่คุณครูจะมาพานักเรียนทำนะ นักเรียนก็อ่าน อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะ นักกีฬาเริ่มแข่งขันแบดมินตัน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที นักกีฬาใช้เวลา แข่งขันแบดมินตันเท่าใดนะครับ ก็เอาเวลาเริ่มต้นมาเขียนใส่ ตรงนี้นะครับ จากนั้น เวลาก็ เป็นจุดเป็นจุดนี้เป็นเวลาที่เป็นชั่วโมง อ่า ก็จากอันนี้ สิบนาฬิกาก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหม สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก็ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นการนับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แต่เรามาสังเกตดูว่าเวลาที่เขาแข่งขันถึงแค่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเราก็ไม่ต้องเขียนไปก็ได้นะครับ ทีนี้จากเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็ทำเป็นรูป เป็นรูปโค้งแบบนี้ไว้ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ก็เอา สี่สิบห้าบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น หกสิบ นาที บวกอีก สิบห้า ใช่ไหม ก็จะเป็น สิบห้า ใช่ไหม นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาทำรูปแบบ จำลองมา ว่าเป็น สิบเอ็ดนาฬิกา เท่าไหร่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทำนี่เป็นจะเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่ให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นจาก สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นี่เป็น สามสิบห้า นาทีใช่ไหม ให้มันรู้ว่ามันเป็น สามสิบห้า นาที นะครับ แล้วเราก็มาเขียนเหมือนเขาเนี่ย ใช้แนวคิดเหมือนเขานี่ก็ ก็ ก็คือเอาประโยคคำถามคือประโยคสุดท้ายนะครับ นักกีฬา นักกีฬาใช้เวลาแข่งขันแบดมินตัน แค่นี้ เขียนแค่นี้ อืม เหมือนหมึกครูจะหมดหรือเปล่า อ่า แข่งขันแบดมินตันก็ อ่า สิบห้า นั่นเอง สิบห้า บวก สามสิบห้า นะครับ อ่า ตัวไม่สวยนะนักเรียน เพราะว่ากระดาษมันงอเท่ากับ สิบห้าบวกสามสิบห้าก็จะเป็น ครูจะคิดไปเร็วๆเลยนะ ก็เป็นห้าสิบนาที ถ้านักเรียนก็ไปตั้งบวกเอานะ อ่ะนักเรียนตัวนี้คุณครูเขียนยากนะไม่ต้องเขียน นี่มันเขียนยาก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมจืดจืดจืดมาจนถึงแบดมินตัน จากนั้นก็มาดูก็เอาตัวนี้มาใส่เลยนี่ห้าสิบนาทีก็จบแล้วนะครับข้อนี้ ก็อาจจะยากไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ทำไว้ให้นักเรียนเผื่อนักเรียนมารี รีวิดีโอดูดูไปดูมาเดี๋ยวนักเรียนก็จะทำได้เองนะ จากนั้นก็จะมีข้อที่ให้นักเรียนได้ไปลองฝึกทำนะครับตรงนี้นะ ข้อสองใหญ่เอ้ยข้อสองข้อสอง แล้วก็ข้อสามนักเรียนก็ลองฝึกทำดู นะครับนักเรียนก็ดูวิดีโอวิดีโอที่ครูทำไว้เนี่ยดีกลับไปกลับมาเดี๋ยวนักเรียนก็จะทำได้เองจากนั้นก็จะมีข้อสี่ใหญ่ด้วยแล้วก็ข้อห้าใหญ่ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกเดี๋ยวถ้า ขัดข้องตรงไหนก็มาถามคุณครูได้ที่โต๊ะได้เลยนะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ